หมอเหยาหรือผีหมอ เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อความเชื่อเรื่องผีเป็นอย่างมาก มีหน้าที่รักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในชุมชน พิธีกรรมการรักษาจะจัดขึ้นภายในบ้านของผู้ป่วยอย่างเรียบง่าย บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสนุกสนาน เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจให้กับผู้ป่วย ชาวภูไทที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่บ้านกุดบอด เดิมมีถิ่นฐานอยู่ที่บ้านกกต้องเมืองวัง ปัจจุบันอยู่ในแขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ได้อพยพหนีภัยสงครามเข้ามาอยู่ที่บริเวณอำเภอเรณูนคร โดยการนำของพระภิกษุภูทา จากนั้นจึงมีการอพยพแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านโคกหินแห่ บริเวณอำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม อีกกลุ่มหนึ่ง อพยพมาอยู่บ้านป่าไร่บนเทือกเขาภูพาน ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ได้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ จึงได้ย้ายลงมาจากภูพาน มาอยู่ที่บ้านขี้ตม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด และได้อพยพเรื่อยมาจนถึงบ้านนาวี บ้านหนองแสง และบ้านกุดบอด ปัจจุบันบ้านกุดบอดตั้งอยู่ในตำบลสงเปือย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นชุมชนชาวภูไทยขนาดใหญ่ที่มีประชากรอยู่รวมกันถึง ห้าร้อย คน ผู้คนที่นี่ยังยึดถือคติความเชื่อ และขนบธรรมเนียมของชาติพันธุ์ตนอย่างเคร่งครัด แม้สภาพอาคารบ้านเรือนจะเปลี่ยนแปลงไปตามความนิยมสมัยใหม่ แต่การถือเรื่องผีและการให้ความเคารพอย่างสูงสุด ก็ยังอยู่ในความรู้สึกและจิตวิญญาณของผู้คนอย่างไม่เสื่อมคลาย
วันนี้มีการป่วยการเป็นค่ะ มันก็มีหมอเนาะค่ะ แต่ก่อนมันมีหมอเป่าเพราะว่าเราไม่ได้โรงพยาบาล ก็มีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นได้วิชาอาคมไหมค่ะ วิชาอาคมเรียนแล้วก็เพิ่นเป็นไข้เป็นเพิ่นก็เพิ่นก็จะเป่าบางคนก็ว่าผีเข้าเคยได้ยินอยู่บ่ค่ะว่ามีผีเข้ามันเจ็บท้องซุมื้อนี้บัดเจ็บท้องไปหาแต่หมอค่ะ
โอ้เป็นสิ
แต่ก่อนน่าจะเอาหมอมาเป่า
หมอมาเป้าหมอมาคุ้มสิคุ้มเป็น
มาเป่าแล้วก็ว่าผีเข้าผีหมออยู่อ้อว่าสิไม่ได้ผู้จะมาอยู่นำไหมค่ะจะผู้ได้ผู้อยู่นำ
เป็นยังมาอยู่นำสิจะมา
ยังมาอยู่นำอันนี้ค่ะก็มีอยู่ผู้หนึงผู้เฒ่าก็หมู่เขาก็เอ็ดเป็นแม่เมืองว่าซั่นนี่เป็นแม่เมืองมามาเว้ามาจาก็ดีค่ะ ดีขึ้นถ้าว่าดีแล้วจะคุ้มออกมามาฟ้อนเพิ่นว่าผีลางผีลางคนก็จะฟ้อนแม่จ้ะอืมอย่ามาฟ้อนมาฟ้อนมานี้เพิ่นก็แม่เมืองมาแล้วก็หาได้หมอปี่หมอแคนพร้อมไหมค่ะ มาเป่า
ชาวบ้านมีความเชื่อว่าอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองนั้น เป็นอำนาจผีมูลหรือผีมนต์ ผีมูลหรือผีมนต์คือผีที่เกิดจากมนต์คาถาของบรรพบุรุษที่ได้ครอบครองไว้ ไม่ว่าจะเป็นอาคม เวทมนต์ ไสยศาสตร์ หรือของรักษาอื่นๆ เมื่อบรรพบุรุษล่วงลับไปแล้ว ทว่าของเหล่านี้ยังคงอยู่ และตกทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน โดยมีอำนาจในการให้โทษ คือดลบันดาลให้เจ็บไข้ได้ป่วย ผีเชื้อหรือผีบรรพบุรุษ คือผู้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีอำนาจในการดลบันดาลรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือขับไล่ผีอื่นๆ โดยธรรมชาติแล้ว ผีเชื้อหรือผีบรรพบุรุษจะมาอยู่กับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผีหมอหรือหมอเหยาหมอเหยาคือผู้รักษาอาการป่วยไข้ที่ได้รับการถ่ายทอดลักษณะพิเศษ ซึ่งเชื่อว่าเมื่อป่วยและรักษาไม่หาย เมื่อมีการทำนายดูหมอและเสี่ยงทายพบว่า ผีเชื้อหรือผีบรรพบุรุษมาสิงสู่อยู่ด้วย เพื่อให้เป็นหมอเหยารักษาคนอื่น โดยให้ไปรับหน้าที่หรือไปรับการถ่ายทอดพิธีกรรมจากแม่เมือง ทั้งนี้การจะรับหรือไม่รับขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยและคนในครอบครัวเป็นผู้ตัดสินใจร่วมกัน ซึ่งจะรับหรือไม่รับก็ได้ หมอเหยาแบ่งออกได้สองประเภท ดังนี้ หนึ่ง แม่เมืองคือหมอเหยาหรือผีหมอที่มีความสามารถในการเหยารักษาเป็นอย่างมาก และสามารถทำการถ่ายทอดความรู้วิชาให้กับลูกเมือง ซึ่งแม่เมืองจะสามารถรับลูกเมืองได้หลายๆคนไม่จำกัด ปัจจุบันมีแม่เมืองเพียงคนเดียว คือนางเสงี่ยมเครือศรี ที่ได้รับการยอมรับจากผลการรักษาที่ได้ผลมาตลอดจากลูกเมืองและชาวบ้าน สอง ลูกเมืองคือบุคคลที่ผีเชื้อหรือผีบรรพบุรุษมาอยู่ด้วย และได้รับการทำนายจากแม่เมืองว่าจะสามารถทำการเหยาเพื่อรักษาคนอื่นได้ เนื่องจากมีลักษณะพิเศษที่พ่อแม่ได้เลือกมาอยู่ด้วย ซึ่งจะเรียกว่าลูกเมือง มีสถานะเป็นหมอเหยาหรือผีหมอเช่นกัน สามารถรักษาผู้อื่นได้เหมือนแม่เมืองทุกประการ เมื่อคนในหมู่บ้านเกิดเจ็บป่วย เป็นไข้ หรือประสบอุบัติเหตุต่างๆนานา และใช้เวลารักษานาน หรือใช้การแพทย์สมัยใหม่รักษาไม่หาย รวมถึงไม่รู้สาเหตุของอาการป่วย ก็จะมีการปรึกษาหารือกันของคนในครอบครัว เพื่อที่จะเชิญให้ผีหมอมาทำการรักษา พิธีคุมผีออกคือการทำเหยาใหญ่ เป็นการทำพิธีที่มีความเข้มข้นเพื่อเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจแก่ผู้ป่วยและญาติ โดยมีเครื่องประกอบพิธีคือเครื่องคาย ได้แก่ แคน ปี่ กอง มีด พร้า ไข่ ข้าวสาร ขันหมาก ขันพลู ขันน้ำมนต์ เป็นต้น ซึ่งขั้นตอนนี้ผู้ที่เป็นญาติพี่น้องจะต้องอยู่พร้อมเพรียงกัน เป็นพิธีกรรมที่มีความละเอียดสูงใช้เวลานานทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้กาลเวลาจะนำพาคนกุดบอดมาสู่ยุคสมัยใหม่ แต่คนที่นี่ยังถือขนบธรรมเนียมเดิมไว้ได้อย่างเคร่งครัด เรื่องลี้ลับที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ยังคงเกิดขึ้นอยู่ทุกวัน เหนือสิ่งอื่นใด หากมองเข้าไปในความเชื่อก็จะพบว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและมีคุณค่าในการสร้างสรรค์สังคมในชุมชน ให้ผู้คนได้มีโอกาสได้พบปะกันและถือเป็นกุศโลบายในการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน